ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็จะมาเล่น Limit Breaker Quest กันหน่อยนะครับ ของคนไม่มีตัวหน้าตู้นะ Quest รอบนี้ก็จะใช้เป็น ช่องแรกนะครับ สีเขียวโจมตีใกล้สังหารมนุษย์นะ ตัวที่ถูกต้อง ตัวที่เหมาะจะวางจริงๆก็คือดิสคอร์หน้าตู้ตอนนี้เลย ซึ่งถ้าเราไม่มีก็ใช้เป็นอิจิโกะตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ ซุยฟง อะไรประมาณนี้ แกรมมี่ก็พอได้ครับ มันก็ จะลดหย่อนความแรงลงมาหน่อยนึง อันที่จริงก็ไม่หน่อยนะ เยอะพอสมควรเลย อันต่อไปเป็น สีฟ้า โจมตีใกล้สังหารอารันคาครับ ตัวนี้ต้องเป็น เอสนอตฟ้าพันปีเท่านั้นนะครับ ก็เป็นตัวหน้าตู้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีก็จะมีอิชิดะครับ นอกนั้นก็ ผมว่าอิชิดะดีสุดแล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีนะ อิชิดะหลายๆคนน่าจะมี ลองลงมาจากเอ็ดนอตนะ ส่วนช่อง3ก็จะเป็นช่องของ ตัวโจมตีไกล แต่ถ้าจะเอาให้ถูกทางก็คือเอาสีเขียวสังหารยมทูตไป สีเขียวโจมตีไกลสังหารยมทูตครับ ก็ของผมก็เอาเป็นนี่แหละ เฮ้ย มันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อ จีเซล สีเขียวสังหารยมทูต โจมตีไกล ปึ๊บ ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ ของผมก็จะประมาณนี้ ผมจะใช้เป็น จีเซลเนี่ย มันตรงสุดแล้วนะฮะ แล้วก็ดีสุดแล้ว โอเค ไปเล่นกัน ก็จะมีดิสคอร์กับเอ็นนอตเราก็จะไปได้ไกลหน่อยนะ แต่เสียดายที่ว่ามัน ไม่มีอะตู้ มันไม่ใช่ว่าจะเปิดได้ทุกคนซะด้วยดิ ไปเลย อิชิดะ อิชิดะ อุริว เฮ้ย ไอตัวนี้มันรอดได้ไงวะ ปึ๊บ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  อิจิโกะมันไม่ตรงฮะ ไม่ตรงตรงที่โจมตีไกลนี่แหละ เขาต้องการเอาโจมตีใกล้ไง อิจิโกะตัวเมื่อกี้มันเป็นตัวโจมตีไกลครับ มันเลยไม่ตรงโจทย์นิดนึง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเอาซุยฟงมามันก็ไม่ค่อยต่างกัน ซุยฟงตรงโจทย์แต่ไม่ตรงสีฮะ แพ้ทาง แต่มันก็พอเล่นได้ มันมี super armor นะครับ แล้วก็อย่าไปยืนบ่อช็อตนะ ตัวนี้ไม่ได้การช็อตครับ เฮ้ย โอ้โห ทำไมไม่โจมตีไปทาง ศัตรูก็ยืนใกล้ๆ เวลาเหลืออยู่รอบนี้ โอ้โห กดไม่ถูกครับ ปุ่ม นิ้วใหญ่ไปหน่อย ปุ่มเล็ก สงสัย กดไม่โดนปุ่ม เลือดลดหรือเปล่าเนี่ย เลือดไม่ลดแฮะ หลบทัน โอเคยังดี ฮึบ เอาจนได้ แต่ไม่เป็นไรครับ มันมีฟื้นฟูมัคคาฟิล ตอนนี้เราแพ้ก็ไม่เป็นไร นี่ไง เป็นรอบสาธิตนะ ถึงเวลาจริงๆ ถ้าเราจะเล่น เราต้องเล่นแบบหลายรอบมากๆนะฮะ เพื่อให้มันได้ตาที่ดีที่สุดอะ ด่านนี้1วิมีผลนะ 1วิเราสามารถพุ่งได้แบบจบด่านแล้ว skill ก็มีผลเหมือนกัน การใช้ skill ถ้าเราใช้ skill เดียวแล้ว กำจัดศัตรูได้ทั้งกองก็จะคุ้มครับ เฮ้ย โอ้โห ยังรอดอีก2อีก เกิน เสียเวลา ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าตัวมันไม่ตรงโจทย์ เอ้ย ตัวมัน ไม่ใช่ตัวหน้าตู้จริงๆอ่ะ มันถูกกำหนดไว้ให้เป็นหน้าตู้อะ ถ้าไม่ใช่ตัวหน้าตู้จริงๆ มันก็พอเล่นได้ มันไม่ได้ถึงขั้นแบบ จะชนะ อย่างสวยหรูอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่นะ มันทำมาแบบขายตู้ จบไหม ด่านนี้ บอกแล้วครับโดนหนึ่งทีนี่คือมีเละเพราะว่ามันโจมตีได้แบบไวมากๆ ไม่ทันครับ แต่ถ้าตั้งใจได้จริงๆน่าจะผ่านนะ ผมก็ได้แค่16รอบเท่านั้นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ